สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง YouTube เรื่องแพะแพะเกษตรของเรานะครับ ก็ช่วงนี้พายุเข้านะครับ ก็มีฝนปล่อยๆตลอดทั้งวัน ผ่านมาเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ยังไม่หมดสักทีนะครับ ทำยังไงจะให้แพะเรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนนะครับ ต้องหมั่นดูแลหมั่นสังเกตอาการนะครับ หมั่นสังเกตอาการหมั่นดูแลหมั่นเอาใจใส่เรื่องสุขภาพนะครับ ยาสามัญประจำคอกนะครับ ยารักษาสัตว์ ยาปฏิชีวนะ ยาลดไข้ ยาแก้ท้องเสีย ยาถ่ายพยาธินะครับ ควรมีติดคอกไว้นะครับ มีติดคอกไว้ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุฉุกเฉินแล้วไม่มียาฉีดยารักษานะครับ ควรมีติดคอกไว้นะครับ ตอนนี้ฝนตกทั้งวันปล่อยๆทั้งวันอย่างนี้นะครับ แพะจะไม่ค่อยลงมาเหยียบพื้นดินนะครับ แพะเป็นสัตว์ที่รักความสะอาด จะไม่เหยียบลงมาเหยียบพื้นดินที่ชื้นแฉะนะครับ แพะจะอยู่บนคอกเท่านั้นนะครับ บนพื้นคอกที่แห้งๆ แล้วก็พื้นสูงนะครับ แห้งและสูง อาหารที่จะเอาให้แพะกินได้เนี่ยก็จะเป็นอาหารข้นปนหยาบนะครับ ที่เราจะเอาขึ้นมาให้แพะกินที่มีรางอาหารอยู่บนพื้นคอกเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ แล้วก็อาหารอีกอย่างหนึ่งที่นิยมกันมานานแล้วก็คืออาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับ อาหาร ที เอ็ม อาร์ ก็คืออาหารข้นปนอาหารหยาบนะครับ เอามาผสมกันใหม่นะครับ ในสัดส่วนที่พอเหมาะทางคุณค่าทางโภชนาการนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกคุณค่าทางโภชนาการที่เท่าไหร่นะครับ จะเป็นโปรตีนพลังงานไขมัน คาร์โบไฮเดรตนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ นะครับ เลี้ยงแพะแบบผสมผสานนะครับ ก็จะมีการปลูกผักด้วยนะครับ ปลูกผัก ปลูกมะละกอนะครับ เผาถ่านด้วยนะครับ เลี้ยงไก่บ้านด้วยนะครับ ผสมผสานยังไงอาหารการกินเราไม่อดอยากแน่นอนครับ เลี้ยงแพะ ปลูกผักใส่ปุ๋ยมูลแพะด้วยนะครับ พร้อมเบ็ดเสร็จสรรพนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทางใต้ช่องของเรานะครับ ทางคอมเมนต์นะครับ เรื่องแพะแพะเกษตรนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ ยังไงแล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับ สวัสดีครับ